ก่อนสิ คุณนาย ท่านนี่เป็นพ่อที่ใจดีจริงๆวางลงก่อนเถอะชาร้อนอยู่ไม่ต้องรีบดื่ม คราวนี้ท่านอยากจะพาแม่ของท่านไปกลับไปที่เมืองหลวงกับพวกเราเข้าสู่สำนักบูครับ แม่ของผมท่านอยู่คนเดียวลำบากตรากตรำเลี้ยงผมมาจนโตผมคิดว่าตระกูลบูควรจะให้เกียรติแม่ของข้าท่านแม่ใหญ่มีเมตตาหวังว่าจะรับแม่กับลูกไว้ เจ้าก็มีความกตัญญูอยู่บ้างนะ บัดนี้แผ่นดินเดือดร้อน ราษฎรก็เหมือนหญ้าคาเจ้าอายุ17ปีเกิดที่ชายแดน จึงไม่รู้เรื่องท่านมีเป้าหมายในใจหรือไม่ บุรุษไม่ควรพกแต่ดาบควบม้าฝ่าควันไฟให้สงบทั้งแผ่นดิน ดี นี่แหละฝีปากเก่งกว่าพ่อเจ้าเยอะ เจ้าเป็นทั้งนักรบและนักปราชญ์เลยนะรายงาน ท่านแม่ทัพรองแม่ทัพเฉินมีเรื่องด่วนรายงานสถานการณ์ทางทหารท่านผู้หญิงเรื่องงานทหารสำคัญกว่าที่นี่ให้ผมจัดการเองท่านผู้หญิงครับผมไปแล้วจะรีบกลับ ฟู แม่นั่งก่อนสิแม่ไม่เป็นอะไรนะ ลูกเคยเรียนวิชาแพทย์มาบ้าง นี่คือยาที่ฉันพกติดตัวมาน่าจะช่วยบรรเทาอาการป่วยของแม่ท่านได้ ขอบคุณค่ะคุณนายขอบคุณมากค่ะท่านแม่บ้าน แม่ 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 เจ้าให้แม่ข้ากินอะไรเข้าไป ก็ต้องเป็นยาพิษสิ ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวก่อน ฉันมียาแก้ เอายาแก้มาให้ฉันใจเย็นก่อน ท่านผู้หญิงยังมีอะไรจะพูด ฉันกับคุณชายรักกันมาหลายปี แต่ตอนนี้เขากลับพาผู้หญิงอื่นกับลูกชายกลับมาแล้วอยากให้ฉันยอมรับฝันไปเถอะ ยังมีอีกกองทัพเหล็ก 50,000 นายของอู่เฉิงเหลียงที่สร้างความเกรงขามไปทั่วแดนตะวันออกมรดกนี้ต้องให้ลูกชายของข้าเป็นผู้สืบทอดเท่านั้นฉันไม่มีวันยอมให้เธอได้กลับไปที่ตระกูลอู่เพื่อแย่งชิงกับลูกชายของฉันฉันไม่เคยคิดจะแย่งชิงสมบัติเพื่อยาถอนพิษให้แม่ของฉันผมขอสาบานว่าจะไม่แตะต้องจวนแม่ทัพแม้แต่ก้อนอิฐเดียวคำพูดเปล่าๆนั้นไม่มีหลักฐานนี่ก็เป็นยาพิษเหมือนกันหลังจากกินเข้าไปภายในครึ่งวันต้องตายอย่างแน่นอนมีแต่คนตายเท่านั้นที่จะไม่แย่งชิงมรดกตราบใดที่คุณกินเข้าไปข้าจะให้ยาถอนพิษแก่มารดาของเจ้าถ้าข้าตายไป ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าจะช่วยมารดาของข้าหรือไม่เจ้าก็ลองเสี่ยงดูสิ ให้ยาแก้พิษฉันมาฉันไม่ได้บอกว่าถ้าเจ้ากินยาพิษจะพาแม่เจ้าเข้าจวนแม่ทัพ ให้ยาแก้พิษฉันมา อวีเอ๋อ เจ้ากล้าดีอย่างไรมาไม่เคารพคุณหญิงใหญ่ ท่านแม่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง มีตรงไหนไม่สบายไหม ฉันไม่เป็นไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมแม่ของฉันถึงตื่นขึ้นมา โดยที่ไม่ได้กินยาแก้พิษ สิ่งที่ฉันให้แม่ของท่านกินไปนะ เป็นแค่ยาที่ออกฤทธิ์อ่อนที่สุดเท่านั้นเอง ที่ให้เจ้ากิน ก็คือยาบำรุงประสาทด้วย ข้าเพียงแค่อยากจะดูว่า เจ้ามีความกตัญญูจริงหรือไม่ หรือแค่แสร้งทำเป็นกตัญญู กลับมาแย่งสมบัติ พอแล้ว ด่านนี้ถือว่าเธอผ่านแล้ว พรุ่งนี้กินข้าวด้วยกันนะ ฝู คุณนายฉางใจดี เป็นวาสนาของแม่กับลูกเราจริงๆ อาจจะนะ คุณนาย อีก10 วัน ข้ากำลังจะนำทัพออกศึก ต้องรีบกลับเมืองหลวงโดยเร็ว อวีเอ๋อกับอวินสู อยากจะรักษาโรค ให้หาเมืองใหญ่ๆในหลงซี แค่ดูแลร่างกายก็พอ ไม่มีเงินตระกูลวูช่วยได้ แต่ว่าถ้าอยากได้ชื่อเสียงอยากเข้าตระกูลวู เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้ แม่ของฉันต้องไปที่เมืองหลวงเพื่อรักษาตัวและพักฟื้น และต้องมีสถานะด้วย แม่อยู่ข้างพ่อฉันถึงจะวางใจ คนอื่นฉันไม่ไว้ใจ เรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ท่านจะมาตัดสินใจ ท่านผู้หญิง มีทหารเซียงบุกโจมตี อวีเอ๋อเจ้าเป็นลูกผู้ชายนะ ต้องดูแลคุณแม่ทั้งสองให้ดีนะ ครับ ค่ะ คุณนายฉาง คุณถอยไปหน่อยเถอะ ฉันเป็นภรรยาท่านแม่ทัพ ฉากแบบนี้พี่ไม่เคยเห็นเหรอ ทหารฉางถูกตีแตกไปหมดแล้ว เจ้าเด็กนี่ช่างโง่เสียจริง ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าดวงแข็ง วันนี้ชีวิตข้าเกือบจะจบสิ้น คุณนาย วันนี้อวีรับดาบแทนท่าน เกือบเอาชีวิตไม่รอด ถ้าท่านยังไม่ยอม แม่กับลูกสาวเข้ามาในจวน นี่มันไม่เป็นการเนรคุณเหรอ ท่าน วันนี้ข้าติดค้างชีวิตท่านอยู่หนึ่งชีวิต ข้าอนุญาตให้แม่ของเจ้าเข้ามาในจวนได้ แต่เจ้าไม่ได้ ถ้าเจ้าอยากจะเข้าประตูตระกูลข้า ก็ต้องใช้ความสามารถของเจ้าเอง สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองที่ชายแดน ข้าให้เวลาเจ้า5 ปี ถ้าเจ้าทำได้ เป็นแม่ทัพ5ขั้นที่ชายแดนหลงซี ข้าก็จะถือว่าเจ้าผ่าน ให้เกียรติแก่มารดาของเจ้า อนุญาตให้เจ้าเข้าศาลบรรพบุรุษของตระกูลอู่ ท่านหญิง ท่านเข้มงวดเกินไปแล้วนะ เขาไม่มีตำแหน่งราชการ ก็ไม่เคยออกรบ ภายใน5 ปี จะขึ้นเป็นแม่ทัพ5ขั้นได้อย่างไร นี่คือเงื่อนไขของข้า เจ้าก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายเลย ลูกชายทั้งสี่ของฉัน ก็อายุ10 กว่าแล้ว ก็ถูกส่งไปชายแดน ให้ใช้ความสามารถของตัวเอง ดิ้นรนเอาตัวรอด ไอ้3กับไอ้4อายุยังไม่ถึง18ก็ไปตายในสนามรบ มีแต่ลูกผู้ชายเลือดนักสู้แบบนี้เท่านั้น ถึงจะคู่ควรเป็นลูกหลานของตระกูลข้า ท่านผู้หญิง ผมไม่ได้มีเรื่องอะไรกับท่านนะครับ ก็แค่เรื่องของอวีเอ๋อนะ ไม่เป็นไรค่ะ ท่านผู้หญิง บุรุษจะมิถือดาบอูโกได้อย่างไร ควบม้าฝ่าควันไฟพิชิตเก้าแคว้น คำพูดนี้ เป็นคำที่เขาพูดเองนะ ดี ฉันสัญญา พอฉันหายดี ฉันจะรีบออกเดินทาง อวีเอ๋อ มีดเล่มนี้ นี่เป็นของที่ผมยึดมาได้เป็นครั้งแรก มันอยู่กับผมมาเกือบ20 ปีแล้ว วันนี้ ผมจะมอบมันให้คุณ เส้นทางข้างหน้า เจ้าต้องพึ่งพาตัวเองแล้วนะ ตระกูลบูจะไม่ช่วยเหลือเจ้าเลย อวีเอ๋อ แม่จะไม่อยู่ข้างๆเจ้า เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ลูกสาว มาก ว่าเอ๋อจะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวัง เชิญกลับไปเถอะ ท่านผู้หญิงเรากลับกันเถอะ ดูแลตัวเองด้วยนะ คุณนายฉาง ขอคุยด้วยสักครู่ได้ไหมครับ คุณอยากจะพูดอะไร ทหารอเมริกันที่บุกค่าย เป็นพวกที่คุณจ้างมาปลอมตัวใช่ไหม ฝีมือดีจริงๆ ในเมื่อจ้างคนมาปลอมเป็นทหารอเมริกัน ก็ควรจะเปลี่ยนอาวุธด้วยนะ ทำไมถึงมีดาบยาวของพวกซามูไรด้วย ในเมื่อเจ้ามองออกแล้ว ทำไมยังช่วยข้า รับดาบเล่มนั้นแทนข้าอีก ตอนที่ดาบยาวแทงเข้าที่ไหล่ของข้า ฉันเพิ่งรู้ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่ควรขวาง ท่านเอายาพิษมาให้ผมดู ก็เพื่อจะดูว่าผมมีความกตัญญูหรือไม่ ท่านส่งทหารปลอมมาลอบสังหาร ก็เพื่อจะดูว่ามีใครปฏิบัติต่อท่านผู้หญิงเหมือนคนในครอบครัว หรือไม่ สมเป็นลูกของอูเฉิงเหลียงจริงๆ มีวิสัยทัศน์ มีความกล้าหาญ สิ่งที่หายากที่สุดคือ ยังมีจิตใจที่บริสุทธิ์และดีงามอีกด้วย ดีมาก ผมเริ่มจะชอบคุณแล้วนะเนี่ย ท่านผู้หญิงชมเกินไปแล้วครับ ท่านพ่อท่านเคยบอกผม แอบบอกผมเป็นการส่วนตัวว่า ท่านแม่เป็นคนปากร้ายใจดี อย่าให้ฉันต้องแค้นเธอเลย ไอ้แก่วูคนนี้ มันทรยศฉัน ช่างมันเถอะ ที่บ้านยังมีปากท้องอีกหลายปาก ก็จะได้คึกคักขึ้นหน่อย เช่นนั้นแม่ของข้า ก็ฝากคุณนายช่วยดูแลด้วย ลู่อวีขอบคุณมาก เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แต่ ถ้าคุณทำตามข้อตกลงไม่ได้ แม่ของคุณก็จะยังถูกไล่ออกไปอยู่ดี ถ้าคุณทำตามข้อตกลงได้ ผมจะไปรับคุณด้วยตัวเอง ก้าวเข้าสู่จวนแม่ทัพ ภายใน5 ปี ชื่อของข้าโลวี่จะต้องโด่งดังไปทั่วล่าอย่างแน่นอน ดูพวกเจ้าแต่ละคนสิ ทำตัวให้เหมือนทหารหน่อยสิ ทุกคนยืนให้ตรง ท่านนายพล ทุกคนฟังให้ดีนะ ช่วง2 วันนี้ กองทหารฉางได้ เข้าใกล้เพื่อลาดตระเวนหลายครั้ง หัวหน้ามีคำสั่ง ให้สิบโทอูมาจือเป็นผู้นำทีมออกไปจากค่าย ฆ่าพวกนี้ซะ ทหารผ่านศึก3 นาย นำทหารใหม่3 นาย ทหารผ่านศึกผมเลือกไว้แล้ว แล้วทหารใหม่ล่ะใครจะไป ดูพวกแกสิ น่าสมเพชจริง พวกท่านเป็นลูกผู้ชายที่ยืนฉี่ได้ ทำไมถึงขี้ขลาดนัก ข้าไปเอง ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้วหรือไง ยังกล้าออกไปเผชิญหน้าศัตรูอีก โอ้ มีของจริงด้วยแฮะ อูมาจือ พาพวกเขาไปเจอของจริงซะ ไอ้พวกมือใหม่ ถึงจะกลายเป็นทหารผ่านศึกได้ ส่วนอีก2คนแกเลือกเองนะ เอาไหม เธอ แล้วก็เธอด้วย ตามฉันมา ไป ทหารอเมริกัน เป็นทหารเชียงเหรอ ร้องอะไรกัน เทลงไป ทหารเชียงก็เหมือนพวกเจ้า บนบ่าแบกหัวคนอยู่ ไป ฆ่าทหารฉางซัก ข้าจะคุ้มกันพวกเจ้าเอง พวกเรายังเป็นทหารใหม่กันอยู่เลย จะไปฆ่าทหารเสียงได้ยังไงกัน ในสนามรบ ขัดคำสั่งนี้ต้องถูกตัดหัวนะ พวกแกอยากตายหรือไง ข้าไปเอง พี่ลู่อวี ผมไปด้วย ไปกัน หัวหน้า ทหารช้าง3คนนี่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ พวกเราไม่ไป ให้พวกทหารใหม่พวกนั้นน่ะ กลัวว่าจะใช้การไม่ได้ ไม่ต้องรีบ ให้พวกเขาไปก่อน ใช้กำลังทหารแคว้นฉางให้หมดไป ก็ถือว่าชายไม่กี่คนนี้ ได้สละชีพเพื่อชาติแล้ว โชคดีที่เคยเรียนกับเงามาก่อน การลอบเข้าค่ายและซุ่มโจมตี พวกนี้มันไร้ประโยชน์จริงๆ เฮ้อ พวกขี้ขลาดตาขาวนี่ยังกล้าออกจากหมู่บ้านอีกเหรอ เชื่อหรือไม่ว่าจะตัดหัวแกซะ เดี๋ยว พวกเจ้าบุกไปก่อนเลย ข้าจะคอยหนุนหลังพวกเจ้า พวกขี้ขลาดตาขาว ก็หาข้ออ้างเก่งเหมือนกันนะ พวกเจ้าไม่กลัวตายกันเลยหรือไง หัวหน้า ทหารใหม่คนนั้นฆ่าทหารเซียงไป3คน อะไรนะ ดี เจ้าหนุ่ม ฝีมือไม่เลวเลยนะ เคยฝึกมาเหรอ ในหมู่บ้านมีทหารผ่านศึกที่ปลดประจำการแล้ว ได้เรียนรู้เคล็ดวิชาไป2-3อย่าง ทำให้อูโถต้องหัวเราะเยาะ แล้วน้องโลวี่ เรามาตกลงกันหน่อยไหม หัวของทหารราบ3คนนี้ เป็นของฉัน ถือว่า เธอเป็นเพื่อนกับฉัน หลังจากนี้ในป้อมปราการ ฉันจะดูแลเธอเอง รับรองว่าไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเธอ เป็นยังไงบ้าง ด้วยเหตุผลอะไร ทหารช้าง3คนนี้เป็นฝีมือของพี่อยู่ทั้งหมด แกซ่อนตัวอยู่ข้างหลังตลอด ตอนนี้แกออกมาอ้างความดีความชอบ มันจะมีเหตุผลแบบนี้ในโลกนี้ได้ยังไง ฉันขอเตือนพวกแก ค่ายทหารไม่ใช่ ที่ที่ใช้เหตุผลกันหรอกนะ พวกนี้เพื่อแย่งชิงความดีความชอบ ถึงกับกล้าฆ่าพวกเดียวกันเองเลย พี่อวี สู้กับพวกมัน ฮูจือ อย่าหุนหันพลันแล่น การได้เป็นเพื่อนกับอูโถ เป็นเกียรติของผม อย่างนี้สิอูโถ หัวทหารฉางสามคนนี้ เรามาแบ่งกันคนละครึ่งเป็นไง เรามาแบ่งกันคนละครึ่งเป็นไง แกเป็นใครกัน ยังกล้ามาพูดกับฉันอีก เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันฟังไม่ชัด เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันฟังไม่ชัด ยังมีใครกล้ามาแย่งผลงานอีกไหม ออกมาเลย ลองมาพนันกันหน่อยไหม1 ต่อ 3 ดูสิว่าใครจะชนะ มาเลย ไปเลย พี่ลั่ว พี่ลั่วไว้ชีวิตด้วยครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะแย่งผลงานของท่าน พี่ลั่ว ถ้าคุณปล่อยพวกเราไป เรื่องคืนนี้พวกเราขอรับรองว่า จะไม่พูดออกไปแม้แต่คำเดียว ดีมาก ตอนนี้พวกเราก็เป็นพวกเดียวกันแล้ว หัวทหารอเมริกัน3คนนี้ น่าจะได้เงินรางวัล6ตำลึง ถึงตอนนั้นยศศักดิ์นี้เป็นของข้า เงินรางวัลเราแบ่งกันคนละครึ่ง ขอบคุณมากน้องหลัว อะไรนะ อูมาจือตายแล้ว กลับไปบอกหัวหน้า ตอนที่หัวหน้าอูพาพวกเราไป สู้รบกับทหารฉาง ถูกทหารเชียงล้อมโจมตี อูโถโชคร้ายถูกแทงเสียชีวิตแล้ว สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง กลับไปที่หัวหน้า ทุกคำพูดเป็นความจริง พี่ลู่ฝึกวิทยายุทธมาร่างกายจึงแข็งแกร่ง ทหารเซียงถูกเขา ฟันตายหมด รายงานสถานการณ์รบเท็จมีโทษถึงตาย เจ้าจะสารภาพหรือไม่ หัวหน้าครับ คุณจาง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ คุณลั่ว ฆ่าทหารเซียงไป3คน นับเป็นคุณความดีอย่างยิ่ง โอ้คุณจาง ถ้าคุณทำแบบนี้ ลูกน้องคุณจะเสียขวัญหมด ไอ้หนู ข้าจางกุ้ยแม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง คือการปกป้องพวกพ้อง เรื่องของอูมาจือ เป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแค่นี้ เราจะได้เห็นดีกัน น้องโลทำได้ดีมาก คืนนี้มาหาฉันหน่อย มีเรื่องต้องปรึกษา ข้าน้อยรับทราบ เต็น เต็น เจ้าตามหาข้าเต็นมาแล้วเหรอ ฉันรอคุณนานแล้วนะ อูมาจือเป็นคนที่คุณฆ่าใช่ไหม ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ ก็เพราะเขาอยากจะแย่งชิงของคุณที่ถูกฆ่ากลับเพราะผลงานทางทหาร ใช่ไหม หวังซงเดาได้ว่าเป็นฉันที่ฆ่าอูมาจือ การสังหารเพื่อนร่วมชาติแบบนี้เป็นบาปมหันต์อย่าตื่นเต้นไปเลย แย่งชิงยศักดิ์เป็นโทษถึงตายฆ่าไปก็เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร โชคดีที่หวังซงกับจางกุ้ยอี้ไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้ ฉันมีเรื่องกังวลใจอยู่เรื่องหนึ่ง มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของพี่น้องในหมู่บ้าน มีแค่คุณเท่านั้นที่ช่วยผมได้ ผม มีอะไรหรือ เมื่อวานนี้คนสนิทของจางกุ้ยอยากจะส่งจดหมายให้ครอบครัว ฉันจับตัวแกได้แล้ว จางกุ้ยคิดจะทรยศ การทรยศต่อหน้าศึกเป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ ฉันจะให้แกสังหารเขาด้วยมือของแกเอง หรือควบคุมตัวเขาไว้ วางใจได้ เขาตายแล้ว คุณก็จะเป็นรองผู้บัญชาการ จะลงมือเมื่อไหร่ คืนนี้ เข้ามา คุณมาทำอะไร ผมมาเพื่อจะถามเรื่องของจางโถ เรื่องของอูมาจือ เราจะจบเรื่องนี้ได้ไหม ข้าน้อยไม่อยากเป็นศัตรูกับหัวหน้าจาง ท่านมาเพื่อยอมอ่อนข้อสินะ ถ้าท่านกลับมาแล้ว สารภาพความจริงเสีย มอบผลงานทางทหารออกมาซัก บางที่ฉันอาจจะเมตตา ปล่อยเจ้าไปครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ สายไปแล้ว งั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว หัวหน้าจางเขียนจดหมายถึงพวกช้างหรือเปล่า เพื่อจะเปิดประตูยอมจำนน คุณพูดเรื่องอะไรนะ ฉันเกลียดที่สุด ไอ้คนทรยศที่แปรพักไปเข้ากับศัตรู จางกุ้ยเอ๋ยจางกุ้ย ไม่คิดเลยว่าแกจะมีวันนี้ ลู่อวีทำได้ดีมาก มานี่ ลู่อวีบังอาจล่วงเกิน ทำร้ายรองหัวหน้าหน่วยจับตัวมันมา ลู่อวีบังอาจล่วงเกิน ทำร้ายรองหัวหน้าหน่วยจับตัวมันมา หัวหน้าหวัง เป็นคุณที่บอกว่าจางกุ้ยส่งจดหมายลับไปเป็นไส้ศึกและให้ผมช่วยลงโทษคนทรยศ แล้วตอนนี้ทำไมผม ถึงกลายเป็นคนล่วงเกินผู้ใหญ่ไปได้ล่ะ คนที่ทรยศจริงๆคือหวังซวง ใช่แล้ว ฉันเองที่ทรยศ วันนี้ฉันจะเปิดประตูเมือง ถึงตอนนั้นความมั่งคั่งและเกียรติยศกินให้ไม่อิ่ม กับพวกเจ้าสองคนที่กำลังจะตาย จะพูดอะไรกันนักหนา ส่งพวกเขาไปสู่สุคติ หัวหน้าหวัง คุณคิดว่าตัวเองชนะได้ยังไง คุณ เรื่องนี้ จดหมายลับฉบับนี้ผมรู้มานานแล้ว ว่าไม่ใช่จางกุ้ยเป็นคนเขียน ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคุณใช่ไหม คุณรู้ได้อย่างไร จางกุ้ยเคยบอกว่า เขาอ่านหนังสือไม่ออกแม้แต่ตัวเดียว เป็นไปได้อย่างไรที่จะเขียนจดหมายลับติดต่อศัตรู ผมก็เลยตามน้ำไป แสดงละครกับรองหัวหน้าจาง เพื่อให้คุณพูดความจริงออกมา ไม่คิดเลยว่า คุณจะแปรพักจริงๆ ดี ข้าแปรพักแล้ว ค่ายทหารถูกล้อม กระสุนและเสบียงหมดสิ้น ความหวังเรื่องทหารช่วยเหลือนั้นริบหรี่ผมก็แค่อยากจะหาทางรอดให้พวกพ้อง เท่านั้นเอง เป็นอะไรไป จะไปเสียเวลากับมันตั้งให้เป็นแม่ทัพปราบปรามตำแหน่งจางจวินขั้น5